นี่คือของที่หนูต้องการค่ะ คือการที่เขาสามารถเปลี่ยนรูปให้เราได้ เอ้ย ดีเลยค่ะ ดีแหละ โอ้โห หมุน สามสิบสอง รอบค่ะ อะไรคือ เก้าบวกสิบ เท่ากับเท่าไหร่คะ อืม การคำนวณค่ะ แน่นอนเราไม่ต้องไปคำนวณเอง ตัวนี้จะเป็นตัวคำนวณให้ เพราะเขาคือเส้นทางของระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ อะ สะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม ที มิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ ไลน์ Store ค่ะ ทุกคนคะ Create Chronicles Boss and Beyond ค่ะ มีปัญหาอีกแล้ว มีปัญหาตรงเครื่องจักรหลักของเราเลยค่ะ ตรงนี้ โอ้โห เขาบอกว่า over stress ค่ะ เครื่องนี้บอกว่าฉันมีพลังงาน สองแสนเก้า ฉันมี สองแสนเก้า ฉันมี สองแสนเก้า นี่ก็ สองแสนเก้า แต่ over stress คือเขาบอกว่าพลังงานไม่พอทั้งๆที่ไม่ได้ต่อกับอะไรเลย งงไหมคะ งงค่ะ คือแบบไม่ได้เชื่อมต่อไปกับอะไรทางไหนเลยค่ะ แต่บอกว่า over stress นะ สายนี้ก็ตัด สายนี้ก็ตัดค่ะ แต่ เขาบอกว่าพลังงานไม่พอจ้ะ ไม่พอได้ยังไงลูก งงเลยค่ะ คืองงมากแบบ งง งงสุดๆ ไม่ได้ต่อไปไหนเลย แต่บอกว่าพลังงานไม่พอ มันบั๊กค่ะ มันบั๊ก นี่ อันนี้บั๊กค่ะ เนี่ย นี่บั๊กแหละเนี่ย ไม่ได้ต่อไปไหนเลยนะ <laughs> ไม่ได้ต่อไปไหน แต่บอกว่าพลังงานไม่พอ มิวนี่ งงเลยค่ะ <laughs> เพราะอะไร มัน มันบั๊กค่ะ มันพัง เออ เพราะนะนาย นายได้ต่อไปไหนเหรอ ไม่ค่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าอยากทำให้มันดูดีใช่ไหมคะ Instancing batching batching ค่ะ batching bug ค่ะ นี่ อันนี้จะบั๊กมุมนี้ บั๊กแบบนี้ <laughs> เราเลยต้องเลือกแบบดำๆ อันนี้แบบออฟค่ะ อืม นาย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เขาบอกว่า เอ่อ พอดี มันพลังงานไม่พอน่ะ ก็เลยหมุนแกนพวกนี้ไม่ได้ จะบ้าเหรอคะ แกนพวกนี้มันใช้พลังงานที่ไหน ไอ้ คือแบบ มิว มิวงงมาก ทำไมเขาถึงบอกว่า over stress แค่นี้ อ่ะ หมุน หมุน ท่านอะ <laughs> ใช้มาตั้งนานไม่เคยพังค่ะ อยู่ดีๆมันอยากจะพังมันก็พังไปเลย พังอะไรไม่พัง พังแหล่งพลังงานใหญ่ของบ้านด้วยนะ คืออันนี้เขาเรียกว่าบั๊กค่ะ เออ นี่แหลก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 โอเค ยอมยอม เราปรับคืนค่ะ ยอมเกียร์ดำดีกว่า ดีกว่ามาแหลกเนาะ โอเค โอ้โห พังอะไรไม่พังจ้า อืม ไม่รู้จะแก้ยังไงเลยค่ะแบบเนี้ย อ่ะหมุนนะ บังคับให้มันหมุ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 นไปค่ะ นี่เรามีพลังงานละ เออ นาย เจ้าจะมา overstress ได้ยังไงนาย รู้ไหมเพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าแหล่งพลังงานที่เขามีมันคือระดับล้านเลยนะคะ และก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่ายังเหลือพลังงานอยู่แบบมหาศาลน่ะ นี่อันนี้เก้าแสนเนี่ยเก้าแสนนะ What the อะไรที่ทำให้พลังงานนายหายไปขนาดนั้น เอ้า พลังงานไม่มาแล้วทำไมเจ้าหมุนล่ะ <laughs> งงค่ะ เป็นงงเลย นี่ตัดนะ คือแบบ มันอะไรนี่ ดูนะคะมิวตัดตรงนี้ แปลว่าอะไร แปลว่า ไม่ได้มีการเชื่อมต่ออะไรไปทางไหนเลยค่ะ ไม่มีการเชื่อมต่ออะไรไปทางไหนเลยนะ พอดี ฉันพังน่ะ เกียร์แตกเหรอคะ เกียร์แตกก็มีแค่ตรงนี้อ่ะ งง งงมาก อ่ะ ทีละข้อ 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 อ่ะ เปิดมานะ เปิดแค่สายนี้นะ เออ เออ ไหนดูพลังงานสิ พลังงาน เหลืออยู่เป็นล้าน อืม เหลืออยู่เป็นล้าน อ่ะ หมุนแล้วเนาะ หมุนแล้วเนาะ อย่าบอกนะว่าเกียร์แตกแค่เดียวที่ขึ้นเลยว่าพลังงานไม่พอ เหลืออยู่เก้าแสนค่ะ อืม ต้องมีบอร์ดแล้วแหละ ต้องมีบอร์ดแล้วค่ะ งานนี้ ชีวิต นี่คือพลังงานที่เหลืออยู่ เก้าแสน เหลือปานฉะนั้น พลังงานเหลือเก้าแสน เจ้าบอกว่าพลังงานไม่พอเหรอ What the อ๋อ นี่เราตัดสาย เราตัดสาย โอเค อือหือ อือ เอาละค่ะ หมุนค่ะ หมุน อ่า ทิศทางการหมุนถูกทิศไหมลูก ถูกจ้า ไปต่อกันเลยค่ะ พลังงานเหลือแปดแสน ทุกคนคะ ในตรงนี้หมิวทำไว้แล้วค่ะ การ craft rock candy ค่ะ บล็อกหินน้ำตาลนั่นเอง บล็อกขนมหวานค่ะ บล็อกขนมหวาน craft แล้ว เรานี่เลย หยิบน้ำตาลมาค่ะ เพื่อใช้ craft น้ำตาลเราเอามายกมาเลยค่ะ อัดเป็นบล็อกเต็มกล่องนี้ เอ้ย เพื่อเอา craft ค่ะ ในส่วนตรงนี้ก็ได้มากมายเลยค่ะออก craft เลยอะของที่ได้มา craft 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 ทุกครั้ง craft เลยค่ะ ห้าพัน ชิ้น แล้วสุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นก้อนน้ำตาลตรงนี้ค่ะ มิวได้ ห้าร้อย ก้อนละ ค่อยๆ craft ส่ง craft ส่ง craft ค่ะ อืม เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า เริ่มเลยค่ะ ตอนนี้เราต้องใช้ลูกกลมๆ ปั่นรวมกับน้ำ shimmer ใช่ไหม อืม นี่น้ำ shimmer มาแล้ว เอ่อ แล้ว Universal ไปดีกว่า เปลี่ยนสายใหม่ค่ะ ท่อส่งตรงนี้ส่งของเหลวเข้าค่ะ น้ำ shimmer อ่ะ แล้วทำไม item เข้า เออ เอ้ย นาย อ๋อ ใส่ตัวอัปเกรดด้วยค่ะ ว่า item นี่ item ทำงานเมื่อมีกระแสไฟ redstone เท่านั้น ไฟฟ้าก็ทำงานเมื่อมีกระแสไฟ redstone เท่านั้นค่ะ แล้วก็ต่อเชื่อมกับ rock candy ที่อยู่ด้านหลัง เอ้ย พร้อมไหมพร้อมไหม ใส่เข้าไปก่อนค่ะ มาไหมนี่ มาแล้วค่ะ rock candy อืมต้องรวมกับก้อนลูกบอล ลูกบอลสีขาวเป็นลูกบอลที่คุ้มที่สุดค่ะ เขาบอกว่าอย่างนั้น ลูกบอลหมิวมีหลายสีมากหมิวอยากจะใส่สีขาวลงไป อ๋อ ไม่ ลูกบอลที่หมิวต้องใส่จะต้องเป็นลูกบอลสีเทาค่ะ เพราะว่านี้เป็น rock candy สีเทา สีขาวเขายังไม่ได้ craft หรอเนี่ย ใช่หมิวต้องหาลูกบอลเพิ่ม โอเค เราต้องเตรียมของค่ะ จำได้ไหมสิ่งที่เราเคยระเบิดประมาณตรงนู้นค่ะ ใช่ เราต้อง ทำซะหน่อย สองอย่าง โอเค มีสามอย่างที่เราต้องวางค่ะ ตัวนี้วางตัวที่หนึ่ง แล้วก็ Arcane Crystal วางตัวที่สองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ จิ้มลงไป ตัวจิ้ม นี่ ต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ต้องมีการจิ้ม แล้วนี่ก็คือต้องมีการขุดอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ได้สิ่งนี้มานั่นเอง Arcane Crystal Obelisk ค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ นี่เลยน่าเอ้ย นี่คือของที่หนูต้องการค่ะ คือการที่เขาสามารถเปลี่ยนรูปให้เราได้ ถูกต้อง นายทำได้ดีค่ะ เอ้ย ตรงนี้คุมความไวให้ช้ากว่าคนอื่นค่ะ อ่ะ หรือว่าจะเร่งความไวขึ้นก็ได้ นี่ ปึ๊บ อ่า ได้แล้วของที่หมิวต้องการ ส่วนแท่งคริสตัลนี้หมิวต้องเอาไปบดค่ะ ไปแล้วค่ะ เริ่มส่งมาบดแล้วหมิวสั่งดูดออกจากตรงนี้ค่ะ แท่งคริสตัลที่เราต้องการ แล้วทีนี้ก็จะให้เขาบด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  ก็คงจะสักที่ในบริเวณนี้แหละค่ะ ที่จะต้องเป็นจุดรองรับแรงระเบิดนั่นเองหมิววางลองวางสวิตช์ลงไปนะ แล้ว drop อันนี้ไปสอง drop Ender Dust ไปสองค่ะ แล้วก็อย่าดูดสิลูก แล้วก็วาง ที เอ็น ที ค่ะ ที เอ็น ที ขนาดน้อย ถ้าผลผลิตได้ออกมาสี่แปลว่าระเบิดกี่ลูกพร้อมกันก็ได้ เออ อย่างนี้คือระเบิดกี่ลูกพร้อมกันก็ได้สินะ อ๋อ ถ้าอย่างนี้ดีเลยค่ะ ไม่ต้อง auto เดี๋ยวมิวระเบิดเองดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อ่ะ ตอนนี้ค่ะ มิวส่งเม็ดสี Singularity ตรงนี้ค่ะ มาบดแล้ว ต้องบดจริงไหมเนี่ย ต้องมาบดค่ะ แต่ว่าโอกาสได้ ต่ำ ต่ำหรือ หรืออะไร ทำไมเจ้าไม่ได้อะไรเลยล่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป วางระเบิดไปค่ะ แล้วก็สับสวิตช์ นี่แหละค่ะ การระเบิดเพื่อรวมสองอย่างเข้าด้วยกัน เอ้ย ระเบิดได้แค่นั้นเอง เดี๋ยวนะ ระเบิดหนึ่งลูก ทำไมได้แค่นั้นน่ะ ได้แค่สองเองเหรอคะ อุ้ย หรือว่าเป็นเพราะว่าเป็น ที เอ็น ที น้อย เออ แปลกจัง ทำไมมาได้แค่สอง ลอง ที เอ็น ที ใหญ่ดูค่ะ ที เอ็น ที ใหญ่อัตราส่วนก็ห้าต่อห้าเนาะ แล้วก็สับค่ะ บึ้มกันตรงนี้แหละ หายแน่นอน อื้อ อ่ะ สีที่หมิวต้องการคือสี light gray ค่ะ light gray นี่แหละที่ต้องการแต่ว่าเราได้มาแค่หนึ่ง <laughs> ได้มาแค่หนึ่ง ปั่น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 อืมเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนหน้าตาแล้ว <laughs> นี่คือสิ่งที่หมิวต้องการค่ะ ก้อนเม็ดสีตัวนี้ค่ะ paintball นี่หมิวจะต้องเอาไปทำอะไรคะหมิวจะต้องเอาไปเขาเรียกว่าเอาไปสกัดสีออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเขาบอกว่าสีขาวคุ้มที่สุดค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมิวมีสีขาวกับสีเทา สีขาวคืออันดับหนึ่ง สีเทาคืออันดับสองในการได้สีเยอะ นี่เลยค่ะหมิวจะต้องไปวน loop อย่างนี้หมิวก็จะได้เป็น chromatic waste เอ้ย สีค่ะ เราจะได้เป็นสี สีที่สกัดออกมา แล้วก็สกัดต่อสกัดต่อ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 ไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่ค่ะ เรากำลังใช้วิธีการหมุนเนี่ยค่ะ รับตรงนี้ปุ๊บหมุนกลับส่งกลับค่ะ สกัดน้ำไปเรื่อยๆเอ้ย chromatic waste ค่ะ ได้เรื่อยๆ สีค่อยๆจางลงค่ะ จางลงเรื่อยๆ อือหือสุดท้าย สุดท้ายหมิวจะได้สิ่งนี้ค่ะหมิวจะได้สิ่งนี้ นี่ Matter Ball ค่ะ สิ่งนี้แหละที่เราจะเอาไปใช้ต่อนั่นเอง แปลว่าใช้ได้สินะ อันนี้หมิวลองหลายอย่างมากๆเลยค่ะ สีเขียว สีขาว สีอะไร ลองหลายๆอย่างค่ะ ผลปรากฏก็คือ อ๋อ เราก็ต้องใช้ candy rock ตามสีของเขาสินะ อันนี้ไม่ปั่นเพราะว่าต้องการสีเขียวค่ะ แต่ว่าหมิวมี candy rock เป็นสีเขียวอ่อน โอเค ขนมสีเขียวค่ะ ใส่เข้าไป เขาก็ใส่ลงไปได้แล้วเขาก็ปั่นได้ อ่า โอเค นี่ เอาอุ๊ย กลายเป็นอะไรคะ กลายเป็นวนลูปไม่ได้ นี่ เราก็ใส่กล่องไว้ตรงนี้ค่ะ เป็นตัวเชื่อม แล้วก็ส่งออก อือนี่ไง พักไว้ในกล่องนี้ ยังไงก็ไม่เต็มกล่องหรอกนะใช่ แล้วทีนี้เขาก็จะค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุน ด้วยการที่เขามาพักในกล่องนี้ได้ค่ะ เร่งความเร็วในการส่งออกนิดนึง ตรงนี้ก็เช่นกัน เอ้ย หมุนไปเรื่อยๆค่ะ เต็มแล้ว ไม่ ก็เลยไปต่อไม่ได้ น้ำเต็มค่ะ ของเหลวเต็ม เขาต้องการ glowstone ค่ะ หนูจำได้ว่าตัวหา glowstone น่าจะอยู่แถวนี้ แต่ไม่แน่ใจ จะมีไหมนะ โอ้ นี่ไง โอ้ย ยังมี glowstone ค่ะ <laughs> ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง คุณวันบีฟาร์ม glowstone ไว้ให้ในส่วนตรงนี้ค่ะ glowstone นี้หมิวจะต้องเอาไป craft ค่ะ ลักษณะการ craft เหมือนควอตสีชมพูเลยก็คือ ใช้อะไรสักอย่างที่เป็นตัวสีค่ะ เปลี่ยนของที่เรามี แล้วก็ไปขัดค่ะ แต่ว่ารอบนี้เราต้องใช้เป็น amethyst อ่า ฟาร์มไว้อยู่แล้ว อือหือ มาเลยค่ะ กระดาษทรายขัดเหรอ เราจะขัดเองไหม ขัดเองได้ค่ะ ซ้ายขวา แงบ ขัด อืม spectral ruby ค่ะ อืม ruby สีสวยมาก โอ้โห เวลาเราขัดนี่เราเดินไม่ไปเลยค่ะ นี่คือตั้งใจว่าจะขัดไปด้วยบินไปด้วยนะเนี่ย อ้าว แล้วเมื่อกี้ทำไมบินไม่ไป ทำไมรอบนี้บินไป อ๋อ นี่ อ๋อ นี่ค่ะ หมด speed แล้ว หมด speed แล้ว หมด speed ตอนพุ่งค่ะ ก็แทบจะไปต่อยาก อืม สิบหกก้อนค่ะ และตรงนี้ค่ะ ในส่วนตรงนี้คืออะไร นี่เลย chromatic waste ที่หมิวได้มาค่ะหมิวเอามาไว้ตรงนี้ต่อ แล้วหมิวก็ขยับสายนิดนึงค่ะ ปรับสายนิดนึง เพื่อให้ตัวปั่นค่ะ อยู่ทางด้านเดียวกันทั้งหมด อืมเขายังไม่ทำงานเพราะตรงนี้ค่ะ ยังไม่มีหลอด ใส่หลอดไปกลายเป็นไฟสีฟ้า จัดเลยจ้า ปั่นโลลูกเอ๋ย อืม ปั่นแล้วค่ะ chromatic compound หมิวได้มาแล้ว ในนี้เลย เฮ้เฮ้เฮ้ เงี้ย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 จึ๊บ เอ๋ย เอ๋ย ดีเลยค่ะ นี่แหละ ของที่เราต้องการเนี่ยเป็นของที่เราขาดเลยคือสิ่งนี้ค่ะ chromatic compound ในภารกิจเส้นทางสุดหินไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ นี่คือสิ่งที่หมิวขาดอ่ะ อยู่ตรงนี้เลยนะ สิ่งที่ขาด เพราะว่าอะไร เพราะว่าสีขาวตัวนี้เราได้มาจากกล่อง loot กล่องสมบัติเยอะค่ะ เราไม่มีปัญหาเส้นทางนี้ แต่เส้นทางนี้แหละค่ะที่เรายังมีปัญหา ชาร์จค่ะ alloy charge เอาไปชาร์จพลังงานสองล้านค่ะ ไม่น่าจะพอจากลักษณะแล้ว คิดว่าอย่างนั้นค่ะ อ่ะ ต่อพลังงานเข้าเลย อย่างน้อยพลังงานที่หมิวมีตรงนี้ก็น่าจะมีมากกว่าค่ะ ปั่นด้วยความเร็วสูงสุด อันนี้เครื่องชาร์จ โอเค พลังงานมาค่ะ ค่อยๆมา ค่อยๆมา ชาร์จสองล้าน จึ๊บ อืม ปล่อยชาร์จไปเลยค่ะ แล้วรอวันที่เราจะได้รับของ ระหว่างที่รอเราก็จะทำอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์ค่ะ มีสิ่งหนึ่งเขาบอกว่าต้องใช้ electrum รวมกับทองค่ะ เอ้ยหมิวก็บอกว่า electrum รวมกับทองนั้นง่ายมาก สามสิบสองรอบนะคะ โอ้โห หมุน สามสิบสอง รอบค่ะ อะไรจะขนาดนั้น นี่มันตัวเลขอะไรนี่ สูตรครับง่ายแต่ปริมาณเยอะนะคะ ตอนแรกหมิวเข้าใจผิดว่าเราต้องใช้เศษทองค่ะ แต่ที่จริงไม่ใช่เลย เขาใช้เศษทองเหลืองค่ะ โอเค ทองเหลืองในส่วนตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ electrum ค่ะ ในส่วนตรงนี้ใส่เข้าไป ไหนตอนแรกเจ้าจับทองอยู่หรือเปล่า วนไป สามสิบสอง รอบ วนกันอีกยาวๆ สิ่งที่เราต้องการนั้น สามสิบสอง รอบนะคะ เฮ้ย ดูเป็นรูปเป็นร่าง ดูเป็นรูปเป็นร่าง ใช่ค่ะ ระหว่างนี้ไปดูตัวชาร์จก่อน เอ้ย ตัวชาร์จเต็มแล้วอุ้ย มาแล้วค่ะ ตัวชาร์จ ใส่เข้าไปต่อ เอ้ย นั่นแหละ ชาร์จต่อค่ะ ชาร์จต่อ นี่คือสิ่งที่หมิวต้องการค่ะ Overcharge Alloy รอวน สามสิบสอง รอบ เอาไปสตัมป์ให้เป็นแผ่น หวังว่าการสตัมป์เป็นแผ่นนี้จะสตัมป์แค่รอบเดียวนะ ปึ๊บ เอ๋ย รอบเดียวได้เป็นแผ่นค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ quest มาแล้ว ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บ เรากำลังทำแผงวงจร calculation ค่ะ การคำนวณนั่นเอง ไป หนึ่งแผ่น เอ้ย ได้มาแล้ว นี่ อะไรคือเก้าบวกสิบเท่ากับเท่าไหร่คะอืมการคำนวณค่ะ แน่นอนเราไม่ต้องไปคำนวณเอง ตัวนี้จะเป็นตัวคำนวณให้เพราะเขาคือเส้นทางของระบบคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ลานายถึงหรือยัง โอ้ก็จะถึงค่ะ เก็บก่อนเอ้ยนี่ได้มาสอง เรามีแผ่นทองเหลืออยู่ไหมเหลืออยู่สิบสี่ใช่ไหมคะ เอาไปสักอีกสามแล้วกัน วนไปเรื่อยๆค่ะ วนไปเรื่อยๆ โอ้โห ตัวควบคุมค่ะ control chip ชิปแห่งการคำนวณสินะ บิวจะเอามาใส่ตรงนี้ นี่ น่าจะใส่ตรงนี้ค่ะ เอาล่ะ แล้วเดี๋ยวเราลองวนดู เอ้ย หายไปไหน อ๋อพัดลม เดี๋ยวนะ ไม่ได้มีพัดลมนี่คะ แล้วชิปเราหายไปไหน เอ๊ะ เมื่อกี้หมิวโยนไปแล้ว หายจ๋อม ในกล่องไม่มีค่ะ เอ๊ะ ไอ้ตัวนั้นราคาแพงมากนะคะ ที่หายน่ะ ถ้าโยนแล้วไม่เข้าก็ต้องอยู่ในนี้ค่ะ แต่ว่า เมื่อกี้เราโยนแล้วหายไปเลย ก็ต้องบอกไม่ใช่รอบแรกนะที่ของหายตอนนี้ค่ะ หรือหรือเขาไปอยู่ในนี้ ไม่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  หายจ๋อมเลย แบบไม่รู้อยู่ไหน งงค่ะ เออ หายค่ะ หายสนิท ไม่มีค่ะ อย่าบอกนะวางพื้นแล้วทำลายเลย โอ้ น่ากลัวแฮะ อันที่จริงมันมีบั๊กบ่อยๆช่วงนี้ที่ไอเทมหายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวค่ะ โอ้โห แปลกมาก มิวหาไม่เจอเลยค่ะ กลายเป็นว่าต้องมานั่งทำของใหม่เลยค่ะ ยังดีนะที่เรายังมีสำรองอยู่ในระดับหนึ่ง เอ Inferno ค่ะ What the ปกติไม่มีปัญหา อะไรอะ ปกติเราก็โยนตลอดค่ะ มันมีอะไรดูดไอเทมตรงนี้เหรอ เออ มีบางอย่างดูดไอเทมแถวนี้ค่ะ ใช่ไหม อะไรดูดไอเทมได้ถึงตรงนี้น่ะ หาคำตอบเร็ว ไม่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 อันนี้ตัวละครเรา แต่ว่า อันนี้ แม่เหล็กเก็บออกนะคะ สามสิบห้า โอ้ กระเป๋าแล้วเหรอ อ๋อกระเป๋ากระเป๋าเราค่ะ ใช่กระเป๋าเรา <laughs> โอ้กระเป๋าแม่เหล็ก อืม ใช่ไหมเนี่ย ใช่กระเป๋าเราค่ะ โอ้ตกใจหมดเลย อุ้ย ไอเทมนี้สำคัญด้วยนะ อืมปล่อยออกไปค่ะ ไหนดูซิตัวเอง สตัมป์ได้ยัง สตัมป์แล้วได้มาแล้วค่ะ โอ้ตกใจหมดเลยที่ไหนได้เปิดกระเป๋าแม่เหล็กอยู่ โอ้นึกว่าเป็นบั๊กถ้าบั๊กนั่นก็บั๊กน่ากลัวเลยนะ อันนี้คือ แผงวงจรของระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นภารกิจในบทนี้เรียบร้อย ใช่ มิวได้มาแล้วหนึ่งแผงวงจร โอ้โห ตกใจหมดเลยที่ไหนได้กระเป๋าค่ะ พลังกระเป๋านั่นเอง มันคือของแผงวงจรที่หมิวยังไม่ได้ทำอัตโนมัติได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นสิ่งที่แบบหมิวยังต้องช่วยในการ craft ก่อน เพื่อที่เราจะดูว่าอ๋อมันต้องใช้อะไรเท่าไหร่ ปริมาณแค่ไหน อันไหนใช้เยอะ อันไหนใช้น้อย ใส่ผิดหนูสับสนกับชีวิต นี่สตามหนึ่งทีค่ะ กลายเป็นแผ่นก่อน อ่า แล้วก็ใส่ไปแล้วทีนี้ ก็ใส่ไป ปั๊บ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  เอ้ยได้สองค่ะ รับรางวัลเลยลูก รางวัล เอ้ย เป็นแค่เงิน โห รางวัลให้น้อยมากค่ะเอ้ย ไม่สิเฮ้ย เยอะอยู่นะ สอง สอง สองกองเหรอ โอ้ย เยอะอยู่ค่ะ เฮ้ย เยอะ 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 เยอะใช้ได้เลย ทีนี้แปลว่าอะไรคะ ในเมื่อมิวทำบทที่เก้าเรียบร้อย บทที่สิบ ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ไกลจะได้แล้วสินะ อื้อหือ ไม่ง่ายเลย แต่ก็เส้นทางยังอีกยาวไกลกับระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ โอ้ ยังอีกยาวไกล เพราะอะไร เพราะว่าสิ่งเนี้ย สิ่งนี้ค่ะ อื้อหือ มีแค่เดียวมันไม่พอไง แปลว่าหมิวต้องทำเจ้าตัวแผงวงจรที่หมิวได้มาให้แบบง่ายขึ้นก่อนค่ะ แล้วเราถึงจะสามารถไปได้ในระบบคอมพิวเตอร์ อื้อหือ เส้นทางยังอีกยาวไกล แต่วันนี้ได้สิ่งนี้มาถือว่าคุ้มค่าค่ะ เพราะว่าเป็นของที่กว่าจะมาได้มา กว่าจะได้มาน้ำตาไหลริน เอาล่ะทุกคนคะใน part นี้ ถ้าจะถามหาคุณวรรณบีใช่ไหม ตอนนี้คุณวรรณบียังไม่เล่น Create Chronicle ค่ะ เพราะว่ามัน lag ใช่ คุณวรรณบีบอกว่ามัน lag มากเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไรค่ะ คุณวรรณบี lag วิธีแก้ lag ของเราก็คือน่าจะเป็นการปรับเครื่องจักรค่ะ อันไหนที่ไม่ได้ใช้ให้หยุดทำงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะทำอย่างนั้นจะต้องเป็นการแบบรื้อระบบบ้านทั้งใหญ่ค่ะ รื้อแก้เครื่องจักรในทุกส่วนเลย ก็คือใส่วงจรไปว่าโอเค อันนี้ได้ทรัพยากรเพียงพอเท่านี้ อย่างเช่นร้อยชิ้นให้หยุดนะ อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะไม่แหลก อันนั้นเป็นสิ่งที่ช่วยได้ค่ะ โอ้โห ตอนนี้นั้นบอกเลยว่า เส้นทางอีกยาวไกลสำหรับหมอนนี้ค่ะ part นี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ มิวได้แผงวงจรมาละ